รู้ว่าเสี่ยงเกิดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วย Apple Watch Sleep Apnea หรือว่าภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะ อาการเบื้องต้นก็คือว่าเราเนี่ยมีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ หายใจแรงๆ หายใจถี่ๆ นอนกรน หรือบางทีค่ะ หายใจแรงๆ แล้วเกิดอาการขึ้นจมูกเป็นบางช่วงนะคะ ซึ่งอาการเบื้องต้นเหล่านี้ค่ะ เมื่อตื่นนอนแล้วเนี่ย เราจะมีอาการปวดหัว ปวดศีรษะ แล้วก็หงุดหงิดตลอดทั้งวันเลย รวมไปถึงตอนทำงานเราจะไม่มีสมาธิที่จะโฟกัสงานด้วยค่ะซึ่งภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับนี้นะคะ เมื่อเรานอนอยู่แล้วเนาะก็เป็นไปได้ที่ว่าเราเนี่ยจะไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงเป็นภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับไหม กิฟแนะนำให้เปิดใช้ฟีเจอร์ Possible Sleep Apnea บน Apple Watch ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์ Sleep Apnea นี้นะคะ ทุกคนที่จริงอ่ะเขามีมาตั้งนานแล้วแต่ต่างประเทศอ่ะใช้ได้ก่อน ซึ่งประเทศไทยของเราค่ะเพิ่งใช้ได้ประมาณสักเดือนที่แล้วนั่นเองนะก็ไม่ได้นานหรอก ซึ่งกิฟค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่รอฟีเจอร์นี้เหมือนกัน เพราะว่ากิฟอ่ะมีอาการที่ว่าตื่นกลางดึกหลายช่วงเลยช่วงแบบที่ผ่านมาบางทีแบบงานเครียดๆนะเนาะก็มีแบบอาการตื่นกลางดึกหรือบางทีแบบหายใจแรงๆฝันปุ๊บก็แบบโอ้โหตื่นมาเหงื่อท่วมตัวอย่างนี้ก็มี ก็เลยอยากรู้ว่าคุณภาพการนอนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีภาวะเสี่ยงที่จะหยุดหายใจขณะนอนหลับไหม ดังนั้นค่ะ นี่ก็คือถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เลยจะใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะ การทำงานของเขาคือเราอะค่ะจะต้องใส่ Apple Watch รุ่นที่รองรับการนอนหลับค่ะใส่เข้านอนติดต่อกัน สามสิบ วันนะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยใช้อัลกอริทึมตรวจจับการนอนหลับของเราว่ามีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับไหม แล้วเขาก็จะประเมินค่ะว่าตลอด สามสิบ วันเนี่ยเราอยู่ในระดับปานกลางหรือว่าสูงมากน้อยแค่ไหนค่ะซึ่งตลอดทั้ง สามสิบ วันถ้าเรามีอาการที่แบบว่าโอ้โหสุ่มเสี่ยงนะคะ เขาก็จะให้ไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะเป็นข้อมูลแบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปคุยกับทางการแพทย์ได้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะทำการรักษายังไงค่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องทำการสวม Apple Watch รุ่นที่รองรับการเข้านอน นอนติดต่อกัน สามสิบ วัน แล้วก็ทำการเปิดฟีเจอร์ Sleep Apnea บนมือถือนั่นเองค่ะ โดยอันนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้รองรับ Apple Watch ทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีรุ่นที่จำกัดการใช้เหมือนกัน รุ่นที่รองรับได้ก็จะมีซีรีส์เก้า ซีรีส์สิบ เหมือนที่กิฟใส่อยู่ค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็น Ultra สอง ต้องติดตั้ง watchOS สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ บวกกับต้องจับคู่กับ iPhone ของเราที่ติดตั้ง iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปค่ะ แต่ของกิฟนะคะ เป็นทั้ง watchOS ยี่สิบหก แล้วก็ iOS ยี่สิบหก ดังนั้นเข้าเกณฑ์ค่ะ แล้วก็กิฟขอเน้นย้ำอีกครั้งค่ะ Apple Watch เขาไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาค่ะ เราสามารถนำไปคุยกับทางการแพทย์ได้นะคะ ว่าจะทำการรักษายังไง ซึ่งถ้าใครนะคะ เข้าเกณฑ์อย่างที่กิฟบอกแล้วเนี่ย มาทำการตั้งค่าตามกิฟกัน เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่แอปสุขภาพบน iPhone ค่ะ นี่เมื่อเปิดไปที่แอปสุขภาพนะคะ ก็จะเจอหน้าแบบนี้เลย ให้ทุกคนนะคะ แตะที่ไอคอนค้นหาด้านล่างนี้ค่ะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ จากนั้นค่ะจะเจอหน้าฟีเจอร์พวกนี้เลยเขาจะเขียนว่าหมวดหมู่สุขภาพนะคะ ให้ทุกคนหาคำว่านอนหลับค่ะ จะเป็นไอคอนที่เป็นเตียงนอนแบบนี้เลย เมื่อเข้าไปหน้านี้แล้วค่ะ ก็จะเจอหน้าที่เขาเขียนว่าการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ แล้วก็จะมีตั้งค่าแบบนี้นะคะ ให้กดไปที่ตั้งค่าได้เลยค่ะ อ่า ต่อมาก็จะเจอหน้าที่เป็นแบนเนอร์ที่มีรูปนาฬิกาแบบนี้นะคะ หาตรงด้านล่างแล้วก็แตะคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลค่ะ เราก็กรอกไปได้เลยนะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปไหม เราก็ตอบตามความจริงเลยนะคะ ใช่ไม่ใช่ แล้วก็เคยได้รับการวินิจฉัยภาวะการหยุดหายใจขณะนอนหลับนี้หรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยก็กดดำเนินการต่อหรือ continue ได้เลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เรากดดำเนินการต่อค่ะ ก็จะมีเป็นแบนเนอร์แบบนี้ วิธีการทำงานของการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ให้ทุกคนอ่านให้ดีๆนะคะ ว่าเกณฑ์การวัดแล้วก็ผลของเขาเนี่ยเป็นยังไง อันนี้สำคัญเลยนะ เมื่อทุกคนอ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดถัดไปได้เลย ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้แล้วค่ะ อ่าแล้วเขาก็จะเขียนว่าการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับถูกเปิดใช้ หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กิฟย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่ใช่ Apple Watch ทุกตัวที่จะรองรับฟีเจอร์นี้นะคะ จะมีซีรีส์เก้า ซีรีส์สิบ รุ่น Ultra สอง ที่ติดตั้ง watchOS สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องจับคู่กับ iPhone ของเราที่ติดตั้ง iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปค่ะ ถึงจะทำได้นะเมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เริ่มใส่ Apple Watch เข้านอนได้เลยค่ะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นก็คือสามารถใส่นอนได้ตามปกติเลยค่ะ เมื่อถึงเวลานอนเขาก็จะตรวจจับ คือเขามีระบบการตรวจจับอะไรของเขาอะเนาะ ทุกคนก็สามารถนอนตามปกติได้เลยค่ะ เมื่อเวลาตื่นนอนแล้วค่ะ ก็จะมีกราฟแสดงขึ้นมาเนาะว่าการนอนของเราเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวกิฟจะเปิดอของตัวเองให้ดู เดี๋ยวกิฟจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ คือกิฟอะใกล้ครบหนึ่งเดือนแล้วทุกคน กิฟใส่ตั้งแต่ประมาณสักวันที่ สิบสี่ สิบห้านี่แหละ ตอนที่ถ่ายทำก็วันที่ ห้า สิงหาแล้วนะคะ ก็เกือบเดือนพอดีนะ ซึ่งก็ได้ข้อมูลที่เยอะมาพอสมควรค่ะ เขาก็จะแสดงแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวกิฟจะขึ้นภาพแบบนี้แล้วกัน แสดงว่าเราเนี่ยโชว์ความ หลับตื้น หลับฝัน หลับจริง หลับลึก โอ้เป็นกราฟนี่เลย แล้วก็แสดงว่าแบบการนอนของเราแต่ละช่วงนะคะ เกิดขึ้นตอนเวลาไหนนะ ซึ่งเราก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเหล่านี้ได้ค่ะ เขาก็จะโชว์ออกมาเลยค่ะว่าหลับตื้น หลับฝัน หลับจริง หลับลึกของเราเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะ อืม อย่างของกิฟนี่คือ หลับจริง สี่ ชั่วโมงกว่า แล้วก็รองมาก็เป็นหลับฝันนะคะ โอ้โห เกือบ สอง ชั่วโมงเลยนะทุกคน โอ้ อะไรจะฝันขนาดนั้นนะ ซึ่งถ้าเราใช้ไปนานๆทีนะคะ ก็จะได้ข้อมูลเยอะๆออกมา ถ้าสมมติว่าเราเกิดภาวะเสี่ยงหยุดหายใจขณะนอนหลับครบ สามสิบ วันหรือว่าเลยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรานะคะ เราสามารถนำข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยค่ะ ไปแจ้งทางโรงพยาบาลหรือนำไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ เพื่อทำการรักษาภาวะการนอนหลับอันนี้ค่ะ เขาก็อาจจะ ให้เราทำการ Sleep Test หรือว่ามีขั้นตอนการรักษาอะไรของเขาก็ว่ากันไปค่ะ อันนี้ย้อนไปที่ของกิฟนะคะ ซึ่งเท่าที่กิฟดูอ่ะเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะกิฟก็ไม่ได้เข้าข่ายที่จะเสี่ยงเป็น Sleep Apnea นะคะ แต่ข้อดีของฟีเจอร์นี้ก็คือว่าทำให้กิฟรู้ว่าคุณภาพการนอนที่แท้จริงของตัวเองนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือนอกจากเขาจะบอกคุณภาพการนอนของเราค่ะ เขาก็จะมีการบอกว่าอัตราการเต้นของหัวใจตอนที่เรานอนเนี่ยเป็นยังไง สูงสุดต่ำสุดเป็นยังไงค่ะ กิฟก็จะได้รู้นะว่าตัวเองตอนนอนเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าบางทีแบบ คือเรานอนคนเดียวอะมันก็แบบมันไม่รู้ได้อะเนาะทุกคน เพราะว่ามันคือการนอนไง ดังนั้นค่ะถ้ามีตัวช่วยอะไรแบบนี้นะกิฟก็ว่าโอเคเลยค่ะ ตอบโจทย์เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่กิฟอยากจะบอกทุกคนคือกิฟก็เป็นมือใหม่ที่ใส่ Apple Watch นอนเหมือนกัน คือก่อนหน้านี้ค่ะกิฟใส่ Apple Watch ตอนออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตทั่วไปนั่นแหละตอนกลางวันนะคะ ส่วนกลางคืนกิฟก็จะถอดทิ้งไว้ แล้วก็ทำการชาร์จแบตก็ไม่ได้ใส่นอนนั่นแหละ แต่เมื่อมีฟีเจอร์ Sleep Apnea นี้นะคะ กิฟก็เลยอยากจะลองขึ้นมาเนาะ ก็ทำการใส่ Apple Watch นอนนี่แหละค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่กิฟเจอตอนแรกๆก็คือว่ากิฟไม่ชินกับการที่ต้องใส่ Apple Watch เข้านอน ก็คือบางช่วงเนี่ยมันก็จะมีการแบบตื่นกลางดึกบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครเป็นอยู่ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ มันจะเป็นสักประมาณสัปดาห์หนึ่งละกันไม่เกินนี้ เพราะว่าจากที่กิฟลองใช้มากิฟก็นอนปกติได้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ใครที่อยากลองใช้ฟีเจอร์ Possible Sleep Apnea อันนี้นะคะ ลองได้เลยกิฟแนะนำว่ามันดีมาก แล้วก็ตรงตามเงื่อนไขที่เขาระบุไว้นะคะ ว่าเป็น Apple Watch รุ่นไหน แล้วก็จับคู่กับ iPhone รุ่นอะไร ไปติดตั้งแล้วก็ทำการตั้งค่าได้เลยค่ะ มันดีมากๆ ซึ่งถ้าใครใช้ฟีเจอร์นี้อยู่นะคะ ลองมาบอกกิฟได้นะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ กิฟต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Apple Watch ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ และไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อใช้แทนการพูดคุยกับแพทย์เพื่อวินิจฉัย รักษา หรือติดตามภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ